สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนผมมาแล้วอื้อหือผมมีข่าวคราวของราชาเมสซี่มาอัปเดตกันหน่อยครับตอนนี้เหมือนว่าอนาคตของเขากับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยดูเหมือนจะไม่มั่นคงครับเพราะว่าตอนนี้ปารีสเองถกสัญญาใหม่กับเมสซี่เนี่ยไม่คืบหน้านะครับโอ้โหจะเป็นยังไงครับเนี่ยมาตามกันหน่อยมันน่าสนใจจริงๆอันนี้นะครับเป็นสื่ออย่างเลกิฟครับบอกว่าตอนนี้สัญญาของเมสซี่กำลังจะหมดลงในช่วงปลายปีนี้ครับแม้ว่าทางปารีสเองมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกปีนึงและพยายามขยายสัญญาฉบับใหม่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากเลยในรายงานครับบอกว่าการหารือมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมาครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับโดยทางฮอร์เก้เมนเดสครับในฐานะพ่อแล้วก็ตัวแทนของเมสซี่เองเป็นคนเจรจาแต่ไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนเกิดขึ้นเราต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับทีมงานของเปแอสเชเดินหน้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วแหละและคาดหวังให้เมสซี่เองเนี่ยตกลงขยายสัญญาด้วยการตอบรับออปชั่นปีที่สามเข้าไปตามที่ตกลงกันไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับแต่ว่าฝั่งของเมสซี่เองยังไม่มีการตอบกลับมาด้วยนะครับโอ้โหแล้วสื่ออย่างเลกิฟครับบอกว่าการหารือรอบใหม่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้แต่ว่าสถานการณ์ยังคงไม่มีความชัดเจนและไม่มีความแน่นอนซึ่งความเป็นไปได้สามารถเกิดขึ้นในทุกรูปแบบแถมไม่พอครับยังมีรายงานทิ้งท้ายนะครับบอกว่าเมสซี่เองกำลังรอดูสถานการณ์ของสโมสรครับโดยเฉพาะกรณีของเนย์ม่าร์ที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนาหูนะแล้วก็เมสซี่เองมองว่าทีมไม่ควรปล่อยให้เนย์ม่าร์เนี่ยย้ายออกไปนอกจากนั้นครับยังกังวลเรื่องที่สโมสรวางคลียันเอ็มบัปเป้เป็นศูนย์กลางแม้ว่าทางเมสซี่เองเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเอ็มบัปเป้นะครับแต่ทางเมสซี่เนี่ยจะพิจารณาในเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกว่ากรณีของเมสซี่เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงเป็นอย่างมากครับเพราะว่าสัญญาของเขาตอนนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่เลยนะโอ้โหเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโชว์ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอ้โห เรามาตามข่าวสารของมาเซล ซาบิเซอร์กับแมนยูกันหน่อยครับ อือหือ แบบนี้เอริกเทนฮากรวมไปถึงแมนยูจะว่ายังไงครับ เสือใต้บาเยิร์นขอ ยี่สิบ ล้านยูโรครับในการขายขาดมาเซล ซาบิเซอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โอ้โห น่าสนใจหรือเปล่า มาตามกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากบิลนะครับ สื่อจากประเทศเยอรมนีเนี่ยบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ได้รับแจ้งจากบาเยิร์นแล้วนะว่ามาเซล ซาบิเซอร์คนนี้พร้อมย้ายด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เราต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยไปคว้านักเตะคนนี้มาแบบยืมตัวในช่วงปลายตลาดเดือนมกราคมหลังจากที่คริสเตียนเอริกเซนครับมีปัญหาการบาดเจ็บยาวเลย แล้วมิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีอย่างมาเซล ซาบิเซอร์คนนี้เนี่ยได้โอกาสลงสนามมาเป็นตัวสำรองในนัดแรกครับเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งและเป็นตัวจริงสองนัดติดต่อในเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่คาเซเมโร่เนี่ยติดโทษแบนโอ้โหรายงานล่าสุดครับบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นต้องการเงิน ยี่สิบ ล้านยูโรหากว่าแมนยูอยากจะเซ็นสัญญากับมาเซล ซาบิเซอร์แบบถาวรหลังหมดสัญญายืมตัวไปนะครับเอ่อทางบาเยิร์นครับมองว่านี่คือราคาที่ยุติธรรมแล้วนะครับแม้ว่าทางบาเยิร์นเองจะจ่ายไปแค่ สิบหก ล้านยูโรในการดึงมาเซล ซาบิเซอร์เนี่ยมาจากแอร์เบไลป์ซิกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตามนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะซื้อนักเตะคนนี้ขาดหรือเปล่าก็ต้องดูฟอร์มกันไปยาวๆก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะครับอือหือทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของมาเซล ซาบิเซอร์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปยาวๆห้าวัยรุ่น